สวัสดีครับตาชาญสวัสดีครับ สวัสดีครับผมต้นฮัก กกอกนะครับว่าก็มาดูนะครับวันนี้พระมาแล้วนะครับพระมาแล้ว ชวน FC มาใส่บาตรเลยนะครับ นะครับผม FC มาใส่บาตรทุกๆท่านเลยนะครับ มีหลายๆช่องมาใส่บาตรกันนะครับ นะครับตอนนี้ ก็กำลังรอพระอยู่นะครับมาพระกำลังเดินมานะครับผม พระกำลังเดินมานะครับ นะครับผม มาใส่บาตรด้วยกันนะครับ นะครับพระมาแล้วนะครับวันนี้ พระมา1 2 3 4วันนี้พระมา4รูปนะครับวันนี้พระมา4รูปนะครับ นะครับ พี่เฟื่องบุญชูก็ใส่บาตรแล้วนะครับพี่เฟื่องบุญชูนะครับ
ตารถผมไปใช้ก่อนไหมล่ะ
ฮะ
เอารถไปใช้ก่อนไหม
วันใหม่ก่อน
ครับ
ไม่รู้ เขายังไม่มีเวลาลงไปเอาให้อยู่
เอาไปแล้วบอก
เออไปไว้ที่ร้านแล้ว
นี่นะครับพระมาแล้วนะครับ นะครับ
เขาก็มาดึก
แต่รถผมมันจะ
นี่นะครับป้าหวังก็ใส่บาตรแล้วนะครับป้าหวังใส่บาตรแล้วนะครับ
วันใหม่ก่อนค่อยเอาไปใช้
วันใหม่มาเลย
นี่ครับ มีพี่ป้าน้าอายูทูบเบอร์นะครับก็มาใส่บาตรกันแต่เช้าเลย ครับทุกๆเช้าเลยนะครับ
ตาสวัสดีค่ะ
นะครับก็ใส่บาตรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับก็อนุโมทนาสาธุนะครับ พระก็กำลังเดินกลับนะครับพระกำลังเดินกลับนะครับตอนนี้
มาเอาได้เลยรถผม
ครับผม
นิมนต์เลยครับ
เดี๋ยวนะมึง
นิมนต์เลยครับ
แล่นมาเลย
เพิ่นบ่ได้ยินบ่นะ อันนี้มนต์เพิ่นไว้แน่จังจะกล้านะ
ลุงเต่าทองนะครับลุงเต่าทองก็ใส่ด้วยนะครับ
โอ้คนทำกับข้าวผมก็เลยมา ช้า อันนี้หาใหม่ๆเลยครับ ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวแกงฟักเหรอ โอ้อันนี้มาเป็นถุง เป็นถุงเลยอันนี้ถุงใหญ่เลย ทอด
เอาเสื้อ ตาทางหน้ารถ
เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้ต้องเอารถไป เดี๋ยวจะเอารถไปไว้กับพ่อแล้วล่ะ รถพ่อไปเปลี่ยนยางอยู่ยังไม่มา ยางรั่วเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยยางเป็น เหมือนรถ รถอื่นนะต้องเปลี่ยนเลยของพ่อที่เปลี่ยนเลยนะยาง ก็ต้องเปลี่ยนครับเพราะว่ายางรถมันคือยาง
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนให้
หยาดน้ำบ่ ฮะ หยาดน้ำบ่
หลวงพ่อกวดน้ำ กวดน้ำเลย
วันนี้มีคนที่เรื่อง รับพร
กวดน้ำด้วยกัน
เอานั่ง
ครับ
นะครับวันนี้มีกรวดน้ำ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ วัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
นะครับสาธุนะครับสาธุสาธุนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้ได้ทำบุญกับแม่บ่าวหอม
วันนี้ได้ทำบุญแม่บ่าวหอมได้พระ แหวกน้ำด้วยนะคะปกติพระจะแบกที่นี่ก็จะไม่แบกน้ำนะ แม่บ้านยา
พี่แอนแฟมิลี่ก็ใส่ด้วยนะครับพี่แอนแฟมิลี่นะครับ พี่แอนแฟมิลี่ก็ใส่ด้วยนะครับนี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับพระก็กลับแล้วนะครับผม พระกลับแล้วนะครับ นะครับผม
สวัสดีคุณธนโชตินะครับสวัสดีครับนะ คุณจุ้ยนครปฐมสวัสดีครับคุณวิไลวรรณนะติดตามตลอดแต่ไม่ค่อยได้เม้นจ้าขอบคุณครับคุณโมนี่นะฮะ Good morning from USA ขอบคุณครับ Thank you so much คุณโมนี่
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ นะครับผมแล้วอย่าลืมดูโฆษณาดูไลฟ์สดด้วยนะครับดูคลิปดูโฆษณาดูคลิปดูไลฟ์สดสัก คนละ3 นาทีเพื่อเปิดการมองเห็นของระบบ AI ด้วยนะครับรวมถึงการ ไม่ข้ามโฆษณานะครับผมเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับต้นฮักกกอกแล้วอย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ได้ บอกไว้แล้วนะครับก็ขอขอบคุณไปอย่างสูงครับที่สนับสนุนการสร้างรายได้ให้กับต้นฮักกกอกนะครับก็ขอขอบคุณไปอย่างสูงและคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ